นี่ครับก็ฮะเอาไม่ได้ใส่นี่ใส่นี่ไหม
ไม่
อือจัดไปวัยรุ่น วะทำไมทำกันล่ะ
ขโมยของกลับบ้าน
วะ
เอาถ่ายรูป
ขโมย
เร็ว
ขโมยเลย
ไปแล้ว
ได้เฉย ได้เฉยเลยนี่ครับขโมยเฉยน่ะ
เรียงไง
ของเขาน่ะ เรียงไหนวะ
เออเนี่ยใส่แบบนี้สวยกว่า
โอ้ เนาะให้มันนี่สวยคือกันนั่น
เดี๋ยวใส่แบบนี้โอ้ยเพื่อนของเขา
หนักฝาเลย
หนักไหม
พอดีเลยว่ะ
พอดีเลยเนาะพี่เนาะ
นี่แหละนี่แหละ
โอ
ไม่คือ
้
คือเราใส่เฉยๆน่ะ
อืม
เราใส่หลอกเฉยๆแต่ว่าปลายออกอ่ะ
ใช่
ออกอยู่นู่น
ครับ
มันออกทำไมใส่เลยแล้วใส่จะได้เฉยๆก็ใส่แล้วอ่ะ
ใส่เลยเนาะ โอ้โอ้
หมดตังค์อีกแล้ว
หมดตังค์อีกแล้วครับ ชิว
ถ่ายรูปหน้ารถก่อนเอาโรงแรมถือดิ
แบน
เอามาถือสองคนผู้เอง เออ จับข้างนี้จืดมานี่ มา
เจ๊จ๋าเออเออ
ถือมันดีๆหน่อยดิเหมือนมีแรงหน่อย
โอ้ยหนักมาก หนักอยู่นะเนี่ย
คือรุ่นเดียวกันนะ เด็กหน่อยข้างว่าเจ๊
หันหน้ามานี่หน่อย
ไม่ให้ทายว่าใครเป็นพี่ใคร
สุดยอด
หันหน้ามานี่หน่อย
เออ ใครเป็นน้อง ใครเป็นพี่
บอยต้องหันเข้าไปดูด้วยเอาแน่ๆเธอมานี่นิดนึง
มันหนักแน่
จ๋าเธอมานี่นิดนึง
โอ้ครับ เอาเอาคนละอันเลยบ่เฮา
คนละอันเลย
คนละอันเลยครับ
เอาเด้อเออไปก่อนจ๋ายกขึ้นนิดนึง
โอ้ ตกใจหมดอารมณ์
ดูจืดหนึ่งสองเถิบชิดกันหน่อยนิดนึง
นี่
เออ ตรงนั้นแหละ เออ
ร้านพี่บอยอะไหล่นะครับผมนะครับ
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละหนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วครับ ผมเคยมาซื้อร้านนี้นะครับ โดนดีๆตั้งแต่ผมเคยมาส่งตรงนี้นะครับ เนี่ยผมผมมาส่งตรงนี้นะพี่
มาส่งอะไรส่งหินนี่
ส่งทรายครับ
บอก
ผมขับรถดีที
อ๋อ
ดีทีรถรถร้อยเอสนี่กันครับโอ้ร้านอะไร อะไรเยอะครับ ผมชอบมาซื้อตรงนี้แต่ว่าแถวแถวนู้นก็อ่าไปซื้อที่แถวบุรีรัมย์นะครับผมอันนี้ก็อยู่สุรินทร์นะครับ
ถ้าบามเนาะไอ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 ท่อไอท่อก็หนักอยู่แล้ว
เอาเร็ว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 เดี๋ยว รู้แล้ว
ทางนี้ก็ได้เนี่ย
ตอนนี้
นี่ไฟ
นี่ต้องใส่ไฟใส่ตรงนี้ไหม
นี่เบียร์ต้องตรงนี้อสี่นิ้ว นี่ไฟ
ตรงนี้
อะไรปืนนี่ไงคือ
มาลองดูบอย มาลองให้ดูให้มันดูหน่อยพี่จะเอาไปใส่อยู่
คือดิ คือดิ
อะไรแล้วนะ
เห็นแสงแล้วจะสวยงามอ่ะตรงเนี้ย
แวบเลยใช่ไหม
ใส่ตรงไหน
ใส่ข้างหลังไง
เอาข้างหลัง
นี่แหละใส่บางฝุ่นเต็ม เต็มเต็มก็ชอบใส่อย่างนี้แหละ
เนาะ ใช่สวยดีเยี่ยม
ไฟเลี้ยว
โอ้
อืมเสียตา อืม
สวย
อืมอันนี้ไฟเบรกไฟรีแบบเบรก
ทำไมมันยาวจังเลยอ่ะ
อืม
ไปท้ายอะเหรอ
ไฟเบรก ไฟท้ายตัวนี้
แปดร้อย
แปดร้อย
เอาคือดิ
แปดร้อยนะคะข้างละหรือคู่ละ
แปดร้อย คู่
คู่ละแปดร้อย
คู่ละแปดร้อย
ใส่ไหม ขออนุญาตที่จ่าย
หาเงินมาจ่ายก่อน
ไม่ใส่เด้อ
ไม่ มีตังค์ซื้อบอก
อยากได้
อันนี้เท่าไหร่ครับพันเจ็ด
เท่าที่เห็นค่ะ
อืม
อันนี้ก็เท่าที่เห็นนะคะ
เท่าที่ใหญ่ เท่าที่เล็กนู่นหมดอารมณ์ไปก่อนนู่นขโมยแล้วนู่นไปแล้ว
อืม
ไป test ไป test
ไม่อยู่แล้ว โอ้ขโมยใส่อย่างนี้เลยเดี๋ยวเจ๊จะตามจ่ายแน่นอนโทษ
แล้วเราไปอุปการโนที่จ๋า
อ๋ออันนั้นไฟอะไรอ่ะ
อันนี้ไฟแบบญี่ปุ่นครับเนาะ
ไฟท้ายเหมือนกัน แบบญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแบบว่าพวกยุ่นเนาะชอบใส่นะพี่
แต่งานไทยงานไทย ใช่ แต่งานไทย
งานไทยนะครับ
ใช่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 
สวยสวย
ป๊อปแบบญี่ปุ่น
ชอบ
ไหนวันนี้พาสาวมาแล้วจะมาซื้ออะไร
เนี่ยชอบ อืมเฮ้ย
มาซื้ออะไรคะ
ไปซื้ออะไร
ไปซื้อลอกสำรองไว้ก่อนไป
ไปลอยกระทงไหม
แต่รอรถอีก
อ๋อก็คือ
ไปลอยกระทงไหนคืนนี้
ไม่ไม่ค่อยได้ลอยครับ
น้ำตก
คนนี้เก็บเหรียญอย่างเดียวครับ
ไปร้อยน้ำเก็บเหรียญสิว่าจะไปร้อยกระทง
เก็บเหรียญ นี่ครับเก็บเหรียญครับไม่มีการมาใส่หลายๆเด้อมาสันว่าบอกคนลอย ใส่หลายๆเด้อมาสัน
ว่าแมนเจะของที่สิท่าเขาไปหลัก
โอ้เยาว่าตัวอีโอ้ใหญ่อยู่สุดๆครับก็คือลอยกระทงครั้งแรกนี่เป็นไง
ลอยกระทงในห้องอุ้ยไม่ใช่
โอ้โมเมนแล้วลอยกระทงในห้องไม่ใช่แล้ว เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วไป
อ่ะแล้วทำไมมาเหนื่อยแล้วอ่ะ
เหนื่อยแล้ว พอหมดวันเลยวันนี้เหมือนหมดวันเลย
ลงง่ายไหมลงมาลงคือลงง่าย
ครับ สถานที่มันกว้างเลยวนได้แบบ
อ๋อ
รีบเอากลับมาคืนเขามันจะเปื้อน
น่า น่า น่าจะมีช็อตเด็ดบ้างเนาะ
นั่นแหละ
ไม่มีหรอก ไม่มีเลยเพราะไม่มีที่ให้ติด
ไม่มีเลยไม่มีแบบติดอ่ะ
ไม่มีติดเลย
มีแต่สายลิฟต์โอ้อันนี้อะไรนี่พี่ตัวนี้
เออร้านนั้นน่ะเขาให้เขาฝากอันนี้อย่ามา
อันนี้อะไรวะ
อะไรอะ
เม่นมัท มันหอมหอมมากเลยพี่บอล
ขัดอะไรเหรอขัดในรถเนี่ย
จ้าเอาเด้อ
ใช่
มันแรกนี้เนี่ย
ใช่
จ้า
เอ้า
เอาเด้อ
อืม
ไม่
เอ้า
มีตังค์
เขามีหมดแหละ
อ่ะ
เออเดี๋ยวค่อยมาเอา
ถูกไหม
เหลือแต่
เอาไปก่อน
สาวแนนพ่วงหลุด
ไม่เกรงใจพี่บอลไม่เอา
อะ
มีตังค์ค่อยมาซื้อ
อืม
นี่นี่เลยกำลังผมกำลังรื้อเครื่องบิน
อืม
เครื่องบินเครื่องมันดับก็เลยรื้ออยู่
ของเยอะมากเลย
ของของเยอะของเยอะ
อยู่ทำงาน
ผม
เยอะเลย
อัน
นะครับ
ไปออกมาเลยเว้ย
นี้เป็นเลด ของแท้เหล็กแท้เลยเลดแท้เลย
ทำงานทำงาน
ทำงาน
ทำงาน
อ๋อทำงาน
อู้เนี่ยคือ
ทำงานที่ไหนพี่บอก
เข้ามาไม่ใช่ว่า
ในเมืองยังสา
อ๋อ
เออเข้ามาแล้วนะครับ มองข้างนอกเหมือนร้านเล็กนะครับ แต่ข้างในโอ้โหของอัดเต็มเลยครับผมนะครับของอัดหลายอีหลี
เห็นเราต้องมีอะไรอย่างได้
พอดีเลยอะ ข้างหลังอะ
อืม
พวงมาลัย
เออสีนี้สวย
ไหนสีชมพูนะ
บอสสีเขียวนี่
เขียวนี่ นี่โอ้เขียวนี่ อืมสีเหมือนผ้าถุงอยู่บ้านน่ะ สีคนเฒ่าดิชอบเลย
ไม่มันต้องเข้ากับรถไง
แมนมันต้องเข้ากับรถเลย
รถหกล้อคันนั้นน่ะ ต้องใส่สีนี้
แมนต้องจีดจัดจักหน่อย
งาน งานบุญเมื่อกี้อ่ะ
แมน
เนี่ยต้อง
นี่
สีมะนาว
สี
เนี่ยเฮ้ย
พอดีเนาะพี่เนาะ
เนี่ยของพี่มันเป็นสี่ช่อง
ตัวไหน ตัวนี้ไม่สวยป่ะพี่
ไม่ ของพี่มันเป็นสี่ช่องแบบนี้ใช่ไหม
อ่า
พี่ก็จะใส่นี่บนนี้
ใช่
อู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วให้ไอ้ตัวนี้มันมองเห็นครึ่งหนึ่ง
ไม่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 ใช่
นี่ไง นี่ไง แบบนี้ไง ขัดกันโทษครับ
แล้วก็สายไฟ
ขัดกันแบบนี้ไง วันนี้ไม่ให้ เออ
ทำไมต้องใส่หลายอัน อันเดียวคือเคยมองเห็นหรอ
อืม นั่นดิ
ใส่ให้แคบ
ชอบ มันวิ่งดิ ไฟวิ่งเนาะเอออันนี้ก็แบบญี่ปุ่นอันนี้เก้าร้อยสามสิบ
ปาไปเถอะเดี๋ยวมันจะเจอเองเอาไว้ของเขาอย่าไปเล่น
อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ผมเคยเห็นอยู่ โอ้ของไรดีเดยวนี่ มือหลังมานี่แหละมือหลัง
นี่เอาไว้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเอาไป
อืม
เหมือนกันไหมนี่
โชว์เหมือนกันเหมือนกัน เหมือนกันลองเบิ้งเลยมันบ่นี่ลองเลยใช่ไหม
อันลองลองอันนี้นานๆที่สเต็ปเมื่อกี้อะ
ไฟเลี้ยว
แล้ววิ่งเลย
อ๋อ นี่ นี่นี่นี่มันแลน
เดี๋ยวสักพักมันจะหยุดลุกวิ่งเลย
อ๋อ นี่ตึ๊ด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 อันนี้ไฟเลี้ยว
อืมเราก็เราวิ่งกลับคืนอีก
อืม
แต่ถ้ามันวิ่งแบบซ้ายซ้ายซ้ายแล้วอันนี้ก็ขวาขวาขวา
อืม
นะครับตรงนั้นมันคือมันจะเลี้ยวเลย
อันนี้หัวเกียร์นะนี่ไม่ใช่อะไรนี่
แต่ถ้ามันจะให้ขายดีนี่มันต้องทำเป็นสีส้ม
อืม
อันนี้คิดว่าอะไรคืออะไร
ก็อันนั้น
อ้าวอันนั้นอะไรเฮ้ยอันนั้น
ก็อันนั่นไง
อ๋อไม่เคยเห็น
อะไรก็
ไม่เคยเห็นหัวเกียร์
ก็เคย
มันใหญ่เห็นไหมใหญ่ดิ
ใหญ่อยู่
ว้าอาแล้วอาแล้ว
นี่
อย่างงี้อาแล้วนี่อันนี้ใส่รถเก๋ง ที่แรกคิดว่าอะไรแบบนี้
ก็คิดว่านั่นแหละ
เอ้าอันนั้นคืออะไร
ก็อันนั่นแหละแล้วก็ที่ใส่หัวเกียร์เนี่ย
มรม
จะให้เป็นอะไรกัน
จะเอาหัวเกียร์กลับบ้านเลย
โนเกียกับบ้านมอเตอร์รม
จะเอาทำไม
เอาไปใส่รถเอาไปใส่รถ
ป้าดมากหัวเกียร์ป่ะ
<laughs> มางโนเกีย
อือ
เออแน่นอน
ไหนแม็กก็แม็กแบบ
ยี่สำนะ
ขออนุญาต
ผม
ยี่ใครอนุญาต
เท่าไหร่คะ
เอาไปพี่จ๋าเอา
ไม่
เอาไป
ห้าบาทสิบบาทห้าบาท
ยี่สิบบาทครับ
ไปแล้วหนีแล้ว
อะไรเยอะแยะเลยเอาพี่จ๋านี่
ดู โอ้ยอม ไม่มีใครอนุญาตเลยนั่นน่ะ
เออ
อืม ดีใจเลยทีนี้ กลับบ้านเฉยเลย
เขาเนี่ยมันผมมันโกรธไม่ได้ตั้งใจ
ใส่ข้าวมาจากที่มาไหม
ฮะวะใส่ตรงไหนข้างหน้า อู้ยับ
ไปเป็นสูตรแล้ว กินอะไรไหม
หืมที่อะไร ไม่อยากดอก
ป้าซื้อน้ำเปล่าแล้วบอก
เดี๋ยวไม่อยากดอก
จ่ายตังค์ยัง มีครบหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
มีทุกอย่างครับมีทุกอย่าง
ชอบนงชอบรถ
เอ้ยเอานมเปรี้ยวดิ
ไม่เอา
อ๋อตลอดไหมล่ะ
นมด้วยเอา
ชอบกินนมเหมือนกันนี่ เหนื่อยดิ
โอ้เอาไปโอนเดี๋ยวโอนมาเพิ่มอีกทีนึงให้เลขเป็นไม่เป็นไรถ้าบอยไม่เอาเดี๋ยวค่อยโอนมาต่างหาก
ก็ไหนครับ
เอ็งขึ้นดูดิสั่งเดียวลองดูดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับเร็วๆจะชักมาตรฐานเอา
ยี่ยี่สิบบาทละ
เร็วๆ
เอาแต่เอาแต่ยี่สิบบาท
โอเคครับ
เอาจ๋าจ๋า
อ๋อให้วันไปใช่ปะ
นี่ไง
จ๋าเราขึ้นดูดิ
บอยขี่รถนี่
นี่
พี่เกิน.